ในเวลาต่อมาก็เป็นงบประมาณในส่วนของสาธารณสุขเรื่องสุขภาพท่านผู้ชม ไฮไลท์ก็จะอยู่ที่สสของพรรคก้าวไกลเช่นเดิมแหละ
คุณหมิว
คุณหมิวสิริลภัสกองตระการ
สิริลภัสกองตระการค่ะ
อภิปรายงบกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ไล่เรียงประเด็นเรื่องสุขภาพจิต ที่รัฐมนตรีศึกษาชลน่านศรีแก้วหยิบประเด็นสุขภาพจิตและยาเสพติดเป็นนโยบายสำคัญ1ใน 13 นโยบาย คุณสิริลภัสเปรียบเทียบจำนวนผู้ป่วยสุขภาพจิตที่เกิดกับยาเสพติด กับผู้ป่วยสุขภาพจิตประเภทอื่น ว่า ผู้ป่วยจิตจากยาเสพติดมี 200,000 โดยประมาณ แต่ผู้ป่วยสุขภาพจิตประเภทอื่นมี 1 ล้านกว่าคนมากกว่าถึง 5 เท่า ผู้ป่วยโรคซึมเศร้า 3.6 แสนคน ตั้งคำถามดังๆรัฐบาลให้ความสำคัญกับปัญหาสุขภาพจิตหรือไม่ ดูนโยบายเหมือนจะให้น้ำหนักไปกับผู้ป่วยจิตเวชที่มาจากยาเสพติด ขณะเดียวกัน คุณสิริลภัสคุณหมิวย้ำว่าปัญหาผู้ป่วยจิตเวชอื่นๆอยู่ใกล้ ตัวกว่าที่คิด สาเหตุมาจากอาการขาดยา เมื่อรับการรักษากลับถึงบ้านไม่มีคนคอยกำชับดูแลกินยาให้ตรงเวลาและอาการก็กำเริบก่อความรุนแรง อัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จในประเทศไทยปี 65 สูงถึง 7.97 ต่อประชากร 100,000 คน ทุกวันนี้ มีคนฆ่าตัวตายแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี แล้วก็ไล่เรียงต่อไปว่าการเข้าถึงบริการสาธารณสุข ยังค่อนข้างจำกัด ขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์เกี่ยวกับการดูแลเรื่องจิตเวชหรือจิตแพทย์ ประเทศเพื่อนบ้าน มีจิตแพทย์มากกว่าบ้านเรา ต่างจังหวัดจิตแพทย์ไม่ถึง1คนต่อประชากร 100,000 คน นอกเหนือจากนั้น เธอยังพูดถึงประเด็นที่พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือและถึงขนาดร้องไห้ว่า ตัวเลขผู้ป่วยเหล่านี้คือชีวิต ชีวิตเหล่านี้คือคน คนที่เป็นลูกที่รักของครอบครัว เป็นแก้วตาดวงใจของปู่ย่าตายายและจะเป็นบุคลากรของประเทศ บุคลากรเหล่านี้จะเติบโตขึ้นมาขับเคลื่อนประเทศ แต่การสูญเสียและการจากไปของบุคคลเหล่านี้มันสร้างบาดแผล ให้กับบุคคลที่ยังอยู่ การตัดสินใจจบชีวิตพวกเขาไม่ได้คิดสั้น เขาคิดมามากพอ อยากให้ลองสลับตัวดูกับคนที่คนกำลังต่อสู้โรคกับโรคร้ายนี้ อันเนื่องมาจากกรณีสารเคมีในสมองมันไม่ปกติ และเธอก็พูดถึงเธอ ที่มีรอยกรีดที่แขนทั้งสองข้าง ไม่ได้กรีดแค่แขน พ่อกับแม่บอกว่ามันกรีดไปที่หัวใจของเขาด้วย ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้กับครอบครัวอื่น ไม่สามารถรับมือสำหรับคนที่ป่วย วันหนึ่ง สารเคมีในสมองอาจจะทำงานไม่ปกติ แล้วเธอก็บอกว่า ทำมาตัวเองมากกว่า3 ครั้ง เขารักษาบำบัดมาหลายปี วันนี้ขอเป็นตัวแทนมาเป็นสส ให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับปัญหานี้ สำหรับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ผู้ป่วยโรคจิตเวชอื่นๆ ขอให้นึกถึงคนกลุ่มนี้ อย่ามองข้าม
เลขเหล่านี้ค่ะ นี่คือชีวิตค่ะชีวิตเหล่านี้คือคนนะคะ คนที่เป็นลูกที่รักของครอบครัวค่ะ เป็นหลานที่เป็นแก้วตาดวงใจของปู่ตาย่ายายค่ะเป็นพ่อแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกให้เติบโตมาเป็นบุคลากรของประเทศค่ะ ดิฉันอยากให้ ท่านลองมาสลับตัวดูค่ะ กับคนที่กำลังต่อสู้กับโรคนี้อยู่ ท่านจะได้รู้ว่านะวันหนึ่งถ้าสารเคมีในสมองนั้นมันทำงานผิดปกติมันทำงานไม่เท่ากันเนี่ย มันจะมีอาการที่เจ็บปวดและทรมานขนาดไหน ดิฉันผู้ที่มีรอยกรีดอยู่ที่แขนทั้งสองข้างเลยค่ะท่านจะลงมาดูด้วยตาตัวเองก็ได้แต่ว่ารอยกรีดเนี่ยมันไม่ได้กรีดแค่ที่แขนของดิฉันนะ พ่อกับแม่บอกว่ามันกรีดไปที่ใจของเขาด้วยค่ะ ดิฉันไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวอื่น ดิฉัน ผู้ที่พยายามจะจบชีวิตจากโรคนี้ไปเพราะที่ฉันไม่สามารถรับมือกับอาการณวันหนึ่งที่สารเคมีในสมองของดิฉันมันทำงานไม่เท่ากันได้อีกแล้ว ในชีวิตนี้ดิฉันทำมามากกว่าเกิน3 ครั้งค่ะ ดิฉัน ผู้ที่เข้ารับการบำบัดรักษาและต่อสู้กับโรคนี้มาหลายปีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันสามารถลุกขึ้นกลับมาใช้ชีวิตได้ อาสามาเป็นผู้แทนราษฎรมาพูดแทนประชาชนท่านลองคิดดูสิคะว่าถ้าเกิดรัฐให้ความสำคัญกับปัญหานี้ท่านจะสามารถรักษาบุคลากรที่ขับเคลื่อนประเทศได้มากมายแค่ไหน ดิฉันในฐานะผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะคะ ขอพูด แทนผู้ป่วยโรคซึมเศร้าและผู้ป่วยโรคจิตเวชอื่นๆที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่นผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งคุณแม่ที่เป็นซึมเศร้าหลังคลอดค่ะ ขอให้พวกท่านช่วยพวกเราด้วยค่ะ ให้ความสำคัญกับพวกเราด้วยค่ะ ขอให้คนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์การรักษาขอให้เขาเข้าถึงการรักษาเถอะค่ะ และขอให้คนที่ได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ยให้เขามีสิทธิ์ครอบคลุมค่ะให้เขาได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม และดิฉันขอเรียกร้องให้ท่านอย่ามองข้ามคนกลุ่มนี้เพราะว่าในทุกๆวันนี้ มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนของเราที่พยายามฆ่าตัวตายอยู่ถึง85คนนะคะ ดิฉันขอให้ท่านช่วยทำให้พวกเขาเห็นค่ะว่ารัฐบาลนี้พร้อมที่จะยืนเคียงข้างเขาและจะทำทุกวิถีทางให้เขามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไปได้ค่ะ โรคซึมเศร้า น่ากลัวกว่าที่ทุกคนคิดนะคะ มันไม่เคยมีแม้กระทั่งเวลาที่จะให้เรา เวลาค่ะที่เราจะได้ร่ำลากันด้วยซ้ำเลยค่ะ เราไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าณวันหนึ่งคนที่กำลังยิ้ม หัวเราะอยู่กับท่านอยู่ข้างๆมีความสุขด้วยกันอยู่ข้างๆเนี้ยค่ะ ถ้าณวันหนึ่งณขณะเดียวเท่านั้นเสี้ยววินาทีเดียวค่ะ เขาหันหลังจากเราไป นั่นอาจจะเป็นการหันหลังจากไประหว่างเขากับเรา ตลอดกาลเลยค่ะ
หลังจากนั้น ก็บรรดาสมาชิกก็เข้ามาให้กำลังใจ
มีการมาจับมือมาสวมกอดคุณหมิวอะค่ะสสบางคน
บางคนร้องไห้ตามเลย
ใช่
ต่อไปนะครับ ท่านวิทยาแก้วพลใดเชิญครับ
หลังจากนั้นไม่นาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขชลน่านศรีแก้วลุกขึ้นมา ชี้แจง
ท่านประธานสภาที่เคารพ
ยืนยันนโยบายรัฐบาลและงบประมาณให้ความสำคัญกับผู้ป่วยจิตเวช ที่สำคัญเตรียมจะยันดันยาเกี่ยวกับอาการของผู้ป่วยจิตเวชขึ้นบัญชียาหลัก
คือคุณหมอชลน่านยอมรับนะคะว่าเรื่องยาของผู้ป่วยกลุ่มจิตเวชมีปัญหาจริงดังนั้นจะเริ่มดำเนินการให้ยาที่จำเป็นผลักดันเข้าสู่คณะกรรมการยาแห่งชาติเพื่อพิจารณาเป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติจะได้เป็นสิทธิประโยชน์ในการเบิกจ่ายแต่ว่าขณะนี้ระหว่างรอก็กำชับผู้เกี่ยวข้องแล้วนะคะให้ใช้กลไกในการบริหารจัดการบอกไปว่าแม้แต่เข็มละ 5,000 บาทเราก็ยอมที่จะใช้กลไกการบริหารจัดการเพื่อให้ยากับคนที่ปฏิเสธการกินยาเขาจะได้ไม่เป็นอันตรายกับสังคม
ข้อกังวลของเพื่อนสมาชิกเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มจิตเวชนะครับเรื่องยา มีปัญหาจริงๆผมยอมรับผมได้รับเรื่องและเริ่มดำเนินการให้ครับ 1. ยาที่จำเป็นเราจะผลักดันเข้าสู่กรรมการยาแห่งชาติเพื่อ ให้กรรมการพิจารณาเป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติเพื่อจะได้สิทธิประโยชน์ในการที่จะเบิกจ่าย แต่ช่วงที่ไม่มี ระยะเวลาที่ต้องรอนะครับ ผมได้กำชับ ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ใช้กลไกการบริหารจัดการ แม้แต่เข็มละ 5,000 บาทเราก็ยอมนะครับที่จะใช้กลไกการบริหารจัดการเพื่อให้ยากับผู้ที่ปฏิเสธกินยา เพื่อให้เขาไม่มีอาการที่จะเป็นอันตรายต่อสังคมก็กลับเรียนกับเพื่อนสมาชิกที่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ เราก็ให้ความสำคัญเช่นกันนะครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมนี่คือประเด็นด้านสาธารณสุขจากงบประมาณซึ่งเราติดตามก็ได้ประโยชน์